สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับคุณสำราญรอดเพชรและดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะพี่สำราญคะ
สวัสดีครับน้องเหมียวครับ
วันศุกร์ที่มาพร้อมกับลมหนาวแบบนี้เราจะจับตาเรื่องอะไรกันดีคะ
เรายังต้องเกาะรั้วชายแดนให้มันสิ้นกระแสความ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับเรื่องนี้
เมื่อวานการประชุม GBC ใช่ไหมคะ จบไปแล้ว
เมื่อ วาน GBC ต่อเนื่องมาจาก JBC สองวงประชุมเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะยังงงนะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องเดียวกันแต่คนละบริบทคนละบทบาท
ค่ะ อธิบายแบบนี้เมื่อวานในช่วงรายการเราเนี่ยเป็นช่วงที่บิ๊กเล็กมีการแถลงข่าวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ผลการประชุม GBC ครั้งนี้บิ๊กเล็กบอกว่ามันมีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องถอนกำลังถอนอาวุธ
ใช่
เก็บกู้ทุ่นระเบิด แก้ปัญหาแก๊งสแกมเมอร์ และข้อ 4 ก็คือบ้านหนองจานหนองยาแก้ว จะมีเจ้าหน้าที่2ฝ่ายไปปักหมุดร่วมกันหลังจากนี้ แต่มันเป็นประเด็นเพราะว่าผ่านไปแป๊บเดียวค่ะฮุนมาเน็ตโพสต์ข้อความว่าเราและประเทศไทยจะไปเดินสำรวจแล้วก็ปักหมุดชั่วคราวโดยใช้แผนที่1ต่อ
ใช่ 1 ต่อ 2 แสนนะและมีคำว่าพื้นที่อ้างสิทธิ์ด้วยนะ
2
ในการแถลงของสองฝ่ายเลยนะครับแต่ถ้าเราย้อนความไปดูนะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราจะเห็นเส้นสีแดงสีน้ำเงิน
ค่ะ
และตรงกลางเป็นเส้นสีเหลืองจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ไอ้สีเหลืองนั่นแหละที่บอกว่าเป็นพื้นที่ที่ยังอ้างสิทธิ์กันอยู่ ดังนั้นต้องไปเคลียร์ตรงนั้นแหละทีนี้ความไม่เข้าใจการรับรู้ของท่านผู้ชมเนี่ยคือว่าเฮ้ยมันสองหมู่บ้านนี้ของเรา
ของเรามันแผ่นดินไทย
แผ่นดินไทยใช่ถูกต้อง
เอาอย่างนี้เพื่อให้เกิดความชัดเจนเราจะคุยกับหนึ่งในคณะที่ร่วมเดินทางไปมาเลเซียด้วย
ใช่
ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะนั่นก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วันวิชิตบุญโปร่งซึ่งท่านเองก็เป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางไปที่มาเลเซียด้วยนะคะและตอนนี้อาจารย์ก็อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีนะคะอาจารย์คะ
สวัสดีอาจารย์วันวิชิตครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สำราญคุณหมิวครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านเป็นนะครับสวัสดีครับ
ครับก็คำสำคัญของบิ๊กเล็กอย่างที่น้องหมิวเรียนไปแล้ว ว่าเที่ยวนี้เป็นการตกลงกันแบบมีนัยสำคัญมากนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ค่อนข้างดูภาษากายของบิ๊กเล็กรัฐมนตรีว่าการกลาโหมของเราก็ค่อนข้างภูมิใจ ดร.วันวิชิตไป เขียนคำด้วยไปแก้คำด้วยไปอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุด้วยนะ
ครับ
สรุปแล้วนี่ที่น้องหมิวเกริ่นมา
ครับ
3-4 ข้อไอ้ข้อที่ 4 นั่นแหละเข้าประเด็นเลยคือ ชาวบ้านยังงงอยู่อยากให้อาจารย์วันวิชิตเคลียร์สักเล็กน้อยครับ
ครับ คือตรงนี้เราต้องเรียนนะครับว่าไม่ได้เอาบ้านหนองจานหรือหนองยาแก้วเป็นตัวประกัน แต่ก็เป็นเงื่อนไขเป็นอาวุธหนักที่จะ ไม่นำพาไปสู่สถาปนาความสัมพันธ์แบบปกติคือกัมพูชารู้นะครับว่าพื้นที่ที่ถือครอบครองโดยที่มีการปลูกที่พักอาศัยการถือครองสิทธิ์ในการทำไร่สวนต่างๆอันนี้เป็นของคนไทยแน่ๆ
ครับ
ส่วนพื้นที่จะไปปักปันชั่วคราวคือพื้นที่ คืออะไรพื้นที่โล่งพื้นที่นานะครับที่ยังไม่เคยมีการสำรวจกันมาก่อน นะครับคือตรงนี้ยังไม่มีการพิสูจน์สิทธิ์แต่ไอ้พื้นที่ที่คนที่อยู่อาศัยแล้วถูกกัมพูชาลุกล้ำนะเราก็จะถือครองเอาเอกสารที่เป็นเจ้าของของเราเนี่ยนะยืนกรานตรงนี้ ส่วนพื้นที่ที่ไม่ได้สำรวจไอ้ตรงนี้ต่างหากนะครับที่มันอยู่ในพื้นที่ หนองหญ้าแก้วหนองจานนะตรงพื้นที่ส่วนอื่นที่ขยับออกไป
ครับ
นะครับแต่ครั้นี้ข้อตกลงระหว่างเส้นสีน้ำเงินเส้นสีแดงของทั้งสองประเทศที่ยังตกลงกันปักปันกันไม่ได้คือตรงนี้มากกว่าแต่ตรงที่พักอาศัยเนี่ยตรงนี้ถ้าสมมติว่าแบ่งแล้วมันมาอยู่ในล้ำเส้นในพื้นที่หมู่บ้านหรือที่พักอาศัยที่ประชาชนถือพื้นที่หลักฐานเอกสารถือครองที่ดินเนี่ยนะครับไม่ว่าโฉนดที่มีอยู่เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยถ้ายังกัมพูชายังดึงดันว่ายังเป็นของเขาอันนี้เราก็จะไม่ยอมนะครับก็ถือว่าไม่บรรลุไปตามข้อตกลงข้อเสนอทั้ง4ข้อของไทย
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้ก็ขอให้เกิดความสบายใจว่าทางทหารเองก็จะมียุทธวิธีแนวทางการดำเนินการโอเคล่ะเราเหมือนฟังบอกว่าจะเอ้ยทำไมไม่ใช้คำว่าอพยพหรือถ่ายหรือถอนไปเลยทำไมต้องใช้ไอ้ทางคำพูดอย่างเงี้ยเอาล่ะเทคนิคภาษาทางการทูตแต่แนวทางการปฏิบัติเนี่ยก็จะเป็นสไตล์อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือเราจะเข้าคืนที่เข้าสู่พื้นที่หรือเอาคืนเนี่ยนะครับแบบแนวทางกระบวนการแบบสันตินะสันติแบบไงเดี๋ยวคนก็ตั้งคำถามเอาล่ะในทางทหารเนี่ยบางอย่างมันก็อาจจะรู้สึกไม่สันตินะแต่ว่าก็มีแนวทางของเขานะครับแต่ไม่ใช้กำลังหรือจะเตรียมการการเผชิญหน้าแบบความรุนแรงไม่ใช่ดังนั้นเกมรอบเนี่ยคือต้องเรียนพี่สำราญคุณหมิวว่าเราก็ลุกคืบที่เป็นรูปธรรมก็ต้องตอบคำอธิบายว่าประชุมทำไมตั้งหลายครั้งแล้วเขาจะทำตามเหรอครับGBC รอบนี้ก็คือเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายแล้วไม่มีอีกแล้วนะครับอะไรจะเกิดต้องเกิดถ้าเขาไม่ทำก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ เราก็คาดหวังว่าแรงกดดันจากโลกล้อมเขาบีบเขาเนี่ยทำให้เขายอมลงเงื่อนไขหลายๆอย่างหลายข้อด้วย
นี่เดี๋ยวอาจารย์วันวิชิตไม่มีอีกแล้ว
นะครับ ครับ
มีคำว่าจนกว่าไหม อ่า
คือใช่คือถ้าจะพูดคุยอีกครั้งเนี่ยนะครับเราอาจจะถ้าจะมาเจอกันอีกครั้งเนี่ยความสัมพันธ์เป็นปกตินะครับพี่สำราญ
ครับ
คือจะเข้าสู่กรอบตรงนั้นอันนี้จะเรียนอย่างหนึ่งว่าวันที่เมื่อวานนี้ทั้งประชุม JBC หรือ GBC ก็ดีเนี่ย
ครับ
คืออันนี้เป็นการยึดเป็นกลยุทธ์ของเราเพื่อจะนำไปสู่การประชุมให้เกิดในวันเดียวกัน ไม่ต้องให้เขามาดึงเชิงเอ้ยอันนี้ผมไม่มีอำนาจอันนี้ตัดสินใจไม่ได้นะครับ
อ๋อฮะฮะ
อันนี้คือให้มันจบวันเดียวกันคือไลน์ไปถามสิอีกเวทีหนึ่งนึกออกไหมไม่ต้องมารอไม่ต้องอะไรเงี้ยมันมีความพร้อมกันอยู่แล้วนะครับไอ้ตรงนี้คือสิ่งที่ไทยเนี่ยกำหนดเกมได้นะครับสอง ที่พลเอกณัฐพลพูดว่ามีนัยสำคัญก็คือที่ผ่านมาเข้ามาตัวเปล่า ที่สำราญคุณหมิวเขาไอ้คนที่มาเนี่ยไม่มีอำนาจตัดสินใจอ่ะนะครับเดี๋ยวรับฟังเดี๋ยวก็รอทางนี้คือดึงเชงแต่รอบนี้เขามี action plan มีแผนการปฏิบัติการร่วมกัน นะครับทำได้จริงไม่จริงอ่ะแค่วันพรุ่งนี้ครับก็รู้แล้วว่าวันที่จะสำรวจพื้นที่ไอ้ตรงพื้นที่ทุ่นระเบิดร่วมกันเนี่ยที่เมื่อก่อนทหารในกองทัพภาคที่2จะเข้าไปเก็บกวาดทุ่นระเบิดอะไรต่างๆเนี่ยทางกัมพูชาเนี่ยขัดขวางมาตลอดเลยนะครับพี่แต่ถ้าเขาขัดขวางสิ่งนั้นคุณก็ละเมิดคุณไม่ให้ความร่วมมืออีกแล้วทั้งที่คุณบอกจะให้ความร่วมมือนึกออกไหมครับนั่นก็เราก็เกี่ยวเบ็ดสำเร็จนะอ้าวยังอะไรอีกล่ะถ้าที่คุณลงนามเองนะว่าจะให้ความร่วมมือกันทั้งสองประเทศในการเข้าร่วมปฏิบัติการเก็บกวาดทุ่นระเบิดและ ถ้าเขาไม่มาส่งคนทีมคณะมาร่วมนะสำรวจด้วยเราก็ดำเนินการของเราเองเราไม่รอแล้วอันนี้คือความคืบหน้าแต่เราก็เชื่อว่าเขาน่าจะมาเพราะต้องให้มีภาพที่สำราญคุณหมิวเพราะวันที่ 26 พ่อใหญ่ทรัมป์มายืนดูเป็นสักขีพยานไอ้ตรงเนี้ย
ก็นี่กำลังจะเรียนถามอาจารย์วันวิชิตว่าที่เขมรเขายอมเที่ยวนี้นี่เพราะเขาไม่มีไพ่เล่นเขาต้องการดึงภาพสร้างภาพเพื่อนำไปสู่วันที่26
นะ ครับ
27เท่านั้น นะ
ถูกคืออาจจะมี
หลังจากนั้นนี่เขาจะ ไม่สนใจแล้วให้ผ่าน26 27ไปก่อน
คือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เราก็จะเดินหน้าของเราต่อไปพี่สำราญและรอบเนี่ยในดีเทลรายละเอียดเราไม่อยากจะระบุกรอบวันเวลาเดี๋ยวจะเป็นเงื่อนไขให้ฝ่ายนู้นเขาคือในเอกสารมันมีการระบุของมันอยู่แล้วพี่แต่ว่าคำแถลงหรือคำสรุปออกมาเราจะไม่เจาะจงตรงนั้นเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปปลุกปั่นนะทางฝั่งนู้นหรือแม้แต่ของไทยเองก็จะไปเพิ่มแรงกดดันอินฟลูเอนเซอร์ว่าถ้าไม่ทำอย่างนั้นอาจจะอย่างเงี้ยคือเราก็เอาอย่างนี้ดีกว่าก็ตัดปัญหาแต่เรามีการลุกคืบอย่างมีนัยสำคัญอันนี้ต้องเรียนที่สำราญคุณหมิวทำแน่นะครับแต่อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยต้องขอให้ใจเย็น
ครับอีกนิดเดียวอาจารย์นิดเดียว
ครับ
ไอ้ตรงลงวางหมุดชั่วคราวนี่ หมุดชั่วคราวหมายถึงบนพื้นที่สีเหลืองนั้นใช่ไหมที่จะไปตกลงกันชั่วคราวหรือวางหมุดตรงไหนฮะ
คือต้องไปสำรวจกันก่อนที่วางหมุดเนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่ตรงไร่สวนไร่นานะครับที่มันยังไม่เกิดการสำรวจอย่างจริงจังนะครับคือให้เข้าพื้นที่กันได้ทั้งสองฝ่าย โดยเอกสารของเราที่อ้างสิทธิ์ของความเป็นกรรมสิทธิ์ของเราเนี่ยอันนี้เราก็ยึดโยงตรงนั้นเป็นหลัก นะครับก็เข้าใจความรู้สึกว่ากลัวว่าจะถูกตัดแบ่งตัวอะไรพื้นที่ไปแต่ในพื้นที่ที่ไม่ได้สำรวจตรงนี้ต่างหากที่ว่าตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นการพูดคุยวางปักปันเขตแดนกันได้นะเห็นพ้องต้องใจกันในอนาคตเนี่ยอันนี้ก็เห็นส่วนเรื่องการวางล้อมรั้วสร้างรั้วสร้างกำแพงที่สำราญคุณปิ๋วก็ระยะทาง8 กิโลตรงเส้นจันทบุรีตราดทางฝั่งชายแดนตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นเขาไม่ต่อต้านนะครับเพราะในพื้นที่ทางพิกัดทางภูมิประเทศเนี่ยมันก็เป็นที่ราบและที่สำคัญเนี่ยการวางกำลังฝั่งนู้นเนี่ยเขาไม่ค่อยไม่ได้เข้มแข็งพอแต่ที่ต้องวางตรงนั้นเพราะที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องเกษตรกรหรือผู้ประกอบอาชีพไร่สวนผลไม้ต่างๆถูกลักลอบขโมยสินค้าทางการเกษตรบ่อย อันนี้ก็การแก้ปัญหาอาชญากรรมตรงพื้นที่ตรงแถวนั้นชุมชนตรงนั้นด้วยตรงนั้นน่ะเราก็ได้จะวาง
ทีนี้อาจารย์ คน
ครับ
โดยทั่วไปเข้าใจว่าหลักกิโลเมตรที่42 47นี่มันจบไปนานแล้วนะน้องเหมียว แล้วทำไมต้องมาทำกันใหม่มารื้อกันใหม่มาปักวางแนวกันใหม่
ก็จะมี 46 47 ครับเอานี่คือปักมันให้มันเกิดความคือที่ผ่านมาเนี่ยต่างฝ่ายต่างอ้างของตัวเองพี่คือดึงเกมให้เขามาคุยกับเราคือถ้าสมมติไม่รู้เรื่องก็ไม่เปิดด่านพี่ นึกออกไหมฮะ4 ข้อเราก็ไม่สถาปนาความสัมพันธ์อย่างปกติ คือตอนนี้เราอยู่ในแท็กติกที่เราต้องพูดเขาเรียกว่าโอเคแหละให้มันเดินหน้าด้วยตัวบทกฎหมายได้แล้วประการต่อมาเราก็เห็นทิศทางว่าที่กัมพูชายอมขนาดนี้แล้วมันก็มีปัจจัยโลกล้อมเขาบีบเขาพี่ก็เห็นและสิ่งหนึ่งที่บอกว่าภาวะมันเข้าสู่จะเข้าสู่ยุคกรียุคของเขาหรือไม่เนี่ยเห็นได้จากคุณ สมรังสีตั้งรัฐบาลพลัดถิ่น
ครับ
พี่ก็รู้ว่าเขาลี้ภัยมาเป็นหลายสิบปีเนี่ยแล้วจู่ๆมีความพร้อมแล้วกล้าประกาศคงต้องเห็นสัญญาณข้อมูลอะไรบางอย่างหรือไม่ที่กล้าท้าทายชนฮุนเซนแบบนั้น
เอาละ ไอ้ตรงนั้นก็ว่ากันไปแต่ว่า
ครับ
ท่านผู้ชมเนี่ยเขายังคาใจเรื่องหลักกิโลเมตร
อาจารย์คะงั้นค่อยๆไล่แบบนี้นะคะหนึ่งในข้อตกลงที่บอกว่าจะมีการลงพื้นที่ทำหมุดชั่วคราวในพื้นที่หลักเขต 42 ถึง 47 สรุปหลักเขต 42 ถึง 47 เป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์เหรอคะ
ไม่ใช่ครับก็คือมาคือไอ้
เป็นแผ่นดินไทยถูกไหมคะ
ยังเป็นแผ่นดินไทยแต่ว่าจะวางจุดไหนเนี่ยให้มันมีหลักให้มันมีหมุดให้ชัดเจน นะครับแล้วก็คือจะไม่ให้เกิดผลกระทบกับที่พัก ที่เป็นการถือครองโฉนดไอ้ใบสด3ที่ว่าคุณปู่คุณย่าที่เข้ามาอ้างตรงนั้นเนี่ยเราก็จะปกป้องตรงนั้นนะครับจะคีบพื้นที่ตรงนั้นนะครับคือจะส่วนที่ไม่ได้เคยสำรวจร่วมกันไม่เคยสำรวจร่วมกัน
เข้าใจค่ะ
ก็ต้องไปสำรวจนะที่ไม่มีคนพลเมืองไปอาศัยอยู่ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวต้องมาดูรายละเอียดตรงนี้ก็จะเป็นกรมกิจการชายแดนหรืออะไรต่างๆซึ่งคนที่จะมีทั้งอย่างท่านรองเสนาธิการทหารพลเอกณัฐพงษ์เภาแก้วเนี่ยก็จะเป็นกุญแจหลักที่ติดตามงานตรงนี้สืบเนื่องแล้วก็ไม่ได้เสียเปรียบส่วนเรื่องการอีกอันหนึ่งก็กรมสนธิสัญญาหรือกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
JBC เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องในบทบาทตรงนี้ด้วยนะครับผมรู้ครับว่าทุกคนเนี่ยก็เกิดรู้สึกว่าจะเสียเปรียบถูกเขมรหลอกหรือไม่คือ ทำแล้วเจรจาแล้วไม่ทำก็ไม่เป็นไรเราก็ปิดอย่างเงี้ยกดดันเขาต่อไปนะครับไม่ได้ว่ารอมจอมคือเซ็นสัญญาไปแล้วแต่ในแง่ ผลของการปฏิบัติคือจะมีผลก็ต่อเมื่อการบูชาบรรลุและการแนวทางที่เราต้องการทั้ง4ข้อสภาวะถึงเป็นขั้นปกติเซ็นแล้วไม่ใช่ว่าปฏิเสธเพราะว่าเรายังไม่ได้ส่งนะครับทั้งเฉลยศึกอะไรด้วย ทั้ง4ข้อถ้าเสร็จครบถ้วนเราก็จะทยอยส่งเฉลยศึกนะครับมีการอะไรตรวจหลักพวกร่างกายสุขภาพผลเลือด
ค่ะ
3 เดือนที่แล้ว2 เดือนแล้วคือทุกอย่างเนี่ย
โอเค
เราป้องกันการเพื่อไม่ให้เขามาเคลมแล้วเราค่อนข้างจะรอบคอบนะครับรอบนี้ก็คือระมัดระวังมาก
ค่ะ ค่ะในทางเทคนิคตรงนี้เข้าใจแต่ว่าพยายามจะเคลียร์ให้ท่านผู้ชมที่ชมข่าวแล้วเกิดความกังวลเนี่ยได้เห็นภาพเนี่ยง่ายๆเนาะสรุปว่าไอ้พื้นที่หลักเขต
ครับผม
42 ถึง 47 ตรงนั้นเนี่ยมันเคยเป็นพื้นที่ที่เราเปิดเป็นค่ายผู้อพยพให้เขมรแดงมาลี้ภัยถูกต้องไหมคะ
ใช่ ใช่ขอให้มั่นใจว่าตรงนั้นเนี่ยเราเอาตรงนั้นเราคือยืนกรานเราจะไม่เสียตรงนั้นถูกต้อง
โอเคมันเป็นแผ่นดินไทยเขาจะเคลมก็เรื่องของเขาแต่ว่าจะต้องลงพื้นที่ไปดูหน้างาน
นะครับแล้วก็ ครับ เป็นเรื่องของเขา คือ
อย่างชัดเจน
หน้างานถูกเรียนคุณหมิวกับคุณกับพี่สำราญนะไอ้1 ต่อ 2 แสนที่คุณมาเน้นไปเต้าหรือไปโพสต์มันเป็นเรื่องการเมืองในประเทศเขาแต่ในคณะเจรจาไม่มีพูดเรื่องอะไรแผนที่อัตราส่วนไม่มีเลย
อืม
ไม่มีนะครับต้องเรียนตรงนี้อันนั้นเขาจะเป็นเรื่อง ข้อความงอกของเขาเป็นเรื่องของเขาเองนะครับแต่สัญญาที่เซ็นกันแล้วระบุแล้วไม่ได้มีตรงนี้
ครับ
นะครับ
แล้วนี่มันจะเป็นสัญญาณไหมคะว่าก็เพิ่งจะประชุมกันเสร็จแล้วอยู่ๆนายกกัมพูชาไปโพสต์ว่าจะใช้แผนที่1ต่อ2แสนทั้งๆที่ไม่ได้คุยกันในวง
อันนี้ก็คือเป็นแท็กติกเขา คุณหมิวคุณก็รู้ สันดานคุณมาเนตดีนะวันที่28ยุติสงบศึกก็ยังบอกว่าทหารเขมรตายน้อยกว่าทหารไทยอ่ะพูดทำไม นึกออกไหมฮะ
อืม
นั่นก็คือเพื่อการเมืองภายในประเทศว่าเขาไม่ได้อ่อนแอเขาเข้มแข็งอยู่เหมือนกัน
หาทางลงให้ตัวเอง
นะ
อืม
ใช่ไหมคะ
หาวิธีคำอธิบายก็เหมือนกันนะคือยังคงนิสัยแบบนี้ยังสืบเนื่องอ่ะเพราะว่ารู้สึกมันก็ลักษณะที่เพียงพอสมควรละ
ค่ะ
คือเขาก็จะหาทางทุกอย่างนะครับแต่เราก็พยายามให้เขาอยู่ในเกมที่เขาพอได้คุยกับเราได้นะครับแต่ก็ไม่วายนะผมก็ยังเห็นอะไรหลายอย่างอย่างเช่นแอบเมาส์ให้ฟังพี่สำราญคุณหมิวว่าอย่างเช่น
ครับ
เนี่ยอย่างการประชุมเนี่ยคราวที่แล้วเกาะกงใช่ไหมเขาก็เป็นเจ้าภาพเขาก็เอาธงกัมพูชาขึ้นนำก่อนเราตามที่หลัง
อืม
รอบนี้ก็ยังเถียงว่าจะเอาธงเขานำก่อนบอกเฮ้ยเรามาประชุมที่มาเลเซียเป็นเจ้าภาพแล้วไทยเนี่ยเป็นรอบนี้เราเป็นเจ้าภาพสถานะความสัมพันธ์มันไม่ปกติถ้าปกติเนี่ยเราให้เกียรติแขกขึ้นก่อนเนี่ยไม่มีปัญหาที่สำราญคุณหมิวก็นึกออกใช่ไหมฮะเหมือนบาสเกตบอล NBA เนี่ยชื่อทีมเยือนขึ้นก่อนเจ้าบ้านอะไรเงี้ยแต่รอบนี้มันไม่ปกติเมื่อไม่ปกติคุณก็ต้องยอมรับว่ารอบที่แล้วคุณก็เอาธงนำแล้วรอบนี้ก็เป็นคราวประเทศไทยบ้างพิธีกรการจัดรายการการลงนามก็ฝั่งไทยแล้วก็มีล่ามภาษาอังกฤษดังนั้นก็คือผัดกันอ่ะแล้วถ้าคุณจะเอาอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้แล้วเราต้องต่อสู้ทางแทคติกทางพิธีการอีกนะคุณหมิวพี่สำราญ
ค่ะ
ก็เหนื่อยทีเดียวอ่ะเราก็เห็นละนะครับ
ค่ะทีนี้สมมุตินะคะอย่างตอนนี้เราก็รู้ว่าเราก็ไม่ได้ไว้ใจอะไรกัมพูชานะคะแล้วเราก็คิดว่าเขาอาจจะให้ความร่วมมือกับเราเพราะว่าเอาใจโดนัลด์ทรัมป์ที่จะไปลงนามกันที่มาเลเซียวันมะรืนนี้ด้วยเนี่ยนะคะ
นะฮะ
แล้วสมมุติถ้าเกิดว่าเราเซ็นอะไรไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นลบกับเราหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ ไม่หรอกครับก็คือ
คือเขาตบตาเราไงเพื่อให้เราเซ็นก่อน
เราระบุแล้วหรือไม่ฟังพวกในคณะทีมเลขาวงเล็กเนี่ยมีสหรัฐอเมริกากับมาเลเซียมาสังเกตการเรากดดันเลยข้ามไม่ทำ4ข้อนะฮะต่อให้เซ็นเราก็จะคือหรือเราอาจจะไม่เซ็นหรือเซ็นก็จะไม่มีผลต่อสถานะเป็นปกติเรายืนการกันอย่างนั้นนะฮะ อเมริกานี่หน้าแบบเครียดเลยผมคิดว่ามันมีผลทำให้เขมรยอมลงนามในวันที่23เมื่อวานนี้แบบได้ง่ายได้เพราะที่อเมริกาเนี่ยน่าจะไปมีผลอิทธิพลหรือการโน้มน้าวการเปลี่ยนใจหรือการต่างๆให้กัมพูชา
อ๋อ
นะครับรอบนี้เงียบมั่งเดี๋ยวไม่มีอะไรเลยกัมพูชาเงียบมากนะครับ
ค่ะ อ๋อคืออาจารย์กำลังจะบอกว่าคือเราก็พอจะรู้ทันกัมพูชาแหละเพราะฉะนั้นต่อให้เราไปลงนามอะไรโดยที่มีโดนัลด์ทรัมป์เป็นสักขีพยานแล้วเนี่ยแต่ถ้าหลังจากนั้นละเมิดปุ๊บเราฉีกสัญญาได้เลยถูกไหมคะ
ครับ ครับ อย่าเรียกว่าสีสถานไม่ได้ไปปฏิบัติในตามเงื่อนไขตรงนั้นละกันนะครับคือเรากดดันแล้วเราส่งข้อความแล้วรูปภาพหลักฐานผมไม่สามารถส่งถึงในโลกโซเชียลได้มีผู้แทนอเมริกายืนเครียดเลยล่ะแล้วก็คงแบบกดดันเหมือนกลัวเจ้านายเข้ามาแล้วหน้าแหกอย่างเงี้ยคือบอกนี่คือเงื่อนไขของฝั่งไทย เซ็นนะเซ็นได้แต่ขั้นตอนปฏิบัติการจริงอ่ะก็อยู่ที่กัมพูชาก่อนไม่ใช่ไทยอย่ามาบิดไทยอย่ามากันอย่างนั้นอย่างเงี้ยเราไม่มั่นใจ นะครับนั่นแหละฮะเราก็การแท็กติกทางการสู้ทางการทหารเนี่ยเราขับเคลื่อนไปพร้อมกันคือพอเราผมไม่เห็นได้ในหน้างานก็รู้โอ้โหทำงานด้วยความแบบแรงปะทะนี่สูงมากนะ
เข้าใจค่ะ
คิดทุกระบบอ่ะแล้วก็ต้องนึกถึงความรู้สึกอารมณ์ผู้คนในประเทศถ้าทำไปแล้วแล้วคนจะบอกเฮ้ยทำไมต้องอย่างนั้นอย่างเงี้ย เหนื่อยมากนะพี่สำราญเหนื่อยจริงๆนะครับแต่ครับ
มีความโยงใยไปถึงการจะเปิดด่านไม่เปิดด่านบ้างไหมการ
เซ็นแล้วจะเปิดด่านไหม
นั่นสิ
ไม่มีฮะยังไม่มีก็คือจนกว่าคือเอาอย่างนี้ฮะขั้นตอนเปิดด่านเนี่ยคือ
ไม่มีนะ
step สุดท้ายคือถ้าบรรยากาศดีขึ้นเนี่ยสิ่งที่จะทำได้นะครบ4ข้อเราจะคืนเชลยศึกครับ
อืม
นะฮะค่อยๆคืนเชลยศึกมันมีตัวประกันตรงนี้คือเชลยศึกกัมพูชา18คน
อ๋อ
ด่านนี่คือขั้นตอนสุดท้ายครับเชลยศึกต้องไปก่อนคือยังไงถ้าสถานะมันจะ เปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยดูที่ตัวเชลยศึกอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับ
เอางี้อาจารย์เอาแบบ
นะส่วนด่านเนี่ยครับผมเชิญครับ
ง่ายๆเลยเซ็นปุ๊บเกิดอะไรขึ้น
ดูท่าทีกัมพูชาครับไม่ได้มีอะไรเลยกัมพูชาก่อนเลยครับ นะ
ครับ
Cambodia first ครับนะรอบนี้คุณต้องมาก่อน
อ่าอ่า
นะครับอยากนำหน้าเนี่ยผมเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็ให้ได้นะถ้าคุณอยากนำหน้าทำให้ดูก่อน ครับ
คือหมายถึงว่า เซ็นลงนามไปแล้วโดนัลด์ทรัมป์เป็นสักขีพยานไปแล้วเนี่ย มัน
ครับ
จะต้องมี step อะไรต่อไปคะเช่นเราส่ง18ทหารกัมพูชากลับกัมพูชาอย่างเงี้ยค่ะ
ยังฮะยังผมบอกเลยไงว่าจนกว่าครบ4ข้อ18คนเนี่ยตามมาครับครบ4ข้อคือเราไปกู้ทุ่นระเบิดการวางได้คืนบ้านหนองจานได้จัดการสแกมเมอร์อย่างแบบมีนัยยะสำคัญอะไรอย่างเงี้ยต้องหาคุณหมิว
อ๋อไม่ใช่ อ๋อ
ต้องดูกัน
คือหมายถึงว่า
3-4 เดือนนะแบบเนี้ยใช่ไหมอาจารย์
เซ็นเพื่อที่จะเริ่มมาฟื้นฟูความสัมพันธ์แต่ยังไม่ได้ฟื้นฟูถูกไหมคะอาจารย์เซ็นเพื่อที่จะแบบโอเคงั้นเรามีสักขีพยานแล้วนะ
ถูกครับ ให้เขาปฏิบัติก่อนให้เขาปฏิบัติก่อนใช่ให้เขาปฏิบัติให้เห็นก่อน
อืม
นะฮะในหลักการแล้วเราบอกหลักการแล้วว่าคุณต้องทำตรงนี้ครบทั้ง4ข้อไม่ข้อใดข้อหนึ่งก่อนอย่างสแกมเมอร์ผมเชื่อว่าเขาทำมาแหละทำเป็นวิธีการเพราะว่าดูโลกมันล้อมเขากดดันเขา
ครับครับ
นะทำได้จริงไม่ได้จริงเนี่ยแต่สาระสำคัญคือตรงบ้านหนองจานหนองยาแก้วและไอ้ทุ่นระเบิดเนี่ยเราสามารถเข้าไปได้แล้วเขาก็ร่วมถ้าเขาไม่ร่วมเราก็เดินหน้าในสิทธิ์ของเราเพราะคุณเซ็นแล้วนี่จะไม่ขัดขวางในการดำเนินการของเราการถอนกำลังทางทหารเนี่ยนะก็ต้องถอนให้เห็นอะไรเงี้ยคือต้องพูดคุยกันนะครับถอนอาวุธหนักอ่ะพูดตรงๆนะครับต้องพูดถึงถอนอาวุธหนักเนี่ยถ้า
ค่ะ
BM 21มีนัยยะเคลื่อนกลับออกไปอย่างอุดรมีชัยอย่างพนมเปญอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ค่อยๆดูไม่ใช่ทำข้อใดข้อหนึ่งแล้วเราจะผ่อนนะ
คือดูแล้วนี่อาจารย์
ต้องครบทั้ง 4 ข้อ
ต้องใช้เวลาอย่างน้อยนี่ผมดูคร่าวๆนะอย่างน้อยนี่2 เดือนถึงจะได้แลเห็นผลลัพธ์จริง
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้ครับพี่เป็นไปได้แต่บ้านหนองจานหนองยะแก้วเนี่ยมันจะทำบรรยากาศดีขึ้นนะถ้าสมมติว่าเขาตัดตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ข้ออื่นๆมันอาจจะเริ่มง่ายขึ้นละนะครับ
ๆครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ขอบคุณอาจารย์
อยากสื่อสารให้คนเข้าใจง่ายๆเพราะว่าเรื่องนี้มันละเอียด
ครับ
ใช่ใช่นะฮะ
อ่อนมาก สวัสดีอาจารย์วันวิชิตด้วย
ครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับ
นะคะ ก็ฟังแบบนี้ก็สบายใจไปเปราะหนึ่งแต่ก็ยังต้องจับตาพี่สำราญ
คือนี่แหละคือผมเข้าใจที่อาจารย์โอบชี้แจงนะคือคุณมาเนตเขาเคลม เป็นเรื่องเคลมทางการเมือง
อือฮึ
ให้กับคนในบ้านของเขา
ที่บอกว่าจะใช้แผนที่1:200,000 ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่นะแต่ว่านั่นแหละ ในจิตวิญญาณเขาจะใช้จริงๆด้วยนะผมยังเชื่อนะ
ค่ะ แบบนี้ถ้าค่อยๆไล่เลียงให้เข้าใจง่ายๆแบบสั้นๆนะคะท่านผู้ชมคะประเด็นการประชุม GBC ที่จบไปนะคะแม้ว่าคุณมาเน็ตจะบอกว่าการลงพื้นที่ไปทำหมุดชั่วคราวในพื้นที่บ้านหนองจานหนองยาแก้วจะใช้แผนที่1ต่อ2แสนแต่ฝั่งประเทศไทยยืนยันว่าอันนั้นเป็นการเคลมฝ่ายเดียวของกัมพูชา
ใช่
พอถึงเวลาจริงเราใช้แผนที่1ต่อ50,000แล้วไปดูหน้างานค่ะและยืนยันว่าด้วย เหตุผลต่างๆหลักฐานต่างๆหลักเขต 42 ถึง 47 อยู่ในแผ่นดินไทยมานานแล้วตรงนี้สบายใจได้ส่วนการประชุมที่โดนัลด์ทรัมป์จะมาเป็นสักขีพยานคือไม่ใช่ว่าเซ็นแล้วเปิดด่านหรือส่งเฉลยศึกกลับแบบนั้นไม่ใช่แต่เซ็นเพื่อดึงให้กัมพูชาเนี่ยมาอยู่ในสายตาของสหรัฐด้วยซ้ำว่าคุณจะพลิ้วไหมถ้าคุณพลิ้วเราไม่เปิดด่านค่ะ
นี่เหตุผลของเรานะส่วนของกัมพูชาก็คือเขา เล่นเกมใหญ่ นี่นะเขาต้องพึ่งพาอเมริกา
เอาละค่ะท่านผู้ชม